คุณจตุรงค์คุณมณีนาถครับผู้ที่เสนอแนวคิดนี้ก็คือนายแพทย์มโนเลาหาวนิชนะครับซึ่งเป็นอดีตพระวัดพระธรรมกายนะครับที่นำข้อเสนอนี้มาเสนอต่อพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่าเชื่อว่าการที่นำข้อเสนอนี้มาเสนอต่อทาง ดีเอสไอ ก็เนื่องจากว่าพระมหารัชมังคลาจารย์นั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ของพระธัมมชโยและก็พระธัมมชโยจะเชื่อฟังคำสั่งของพระอุปัชฌาย์ครับ นายแพทย์มโนเลาหาวนิชอดีตพระวัดพระธรรมกายเดินทางเข้าร่วมประชุมกับพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ หลังจากได้รับคำเชิญให้ร่วมหารือแนวทางการเข้าแจ้งข้อกล่าวหากับพระธัมมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะครับ โดยนายแพทย์มโนเปิดเผยว่าจะเสนอให้พนักงานสอบสวนทำหนังสือด่วนถึงสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชมาเจรจาให้พระธัมมชโยพบพนักงานสอบสวนเนื่องจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระธัมมชโยและเชื่อว่าจะรับฟังพระลิขิตของพระอุปัชฌาย์นะครับไม่เช่นนั้นก็จะถือว่าอาบัติซึ่งภายหลังการเข้าพบพนักงานสอบสวน ดีเอสไอ เตรียมทำหนังสือถึงสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ภายในวันนี้ครับ
มาว่า เจตนาเดิมเนี่ย เจตนาที่จะ มามอบตัวเลยนะครับแล้วเมื่อวานเนี้ยจริงๆก็เกิดจาก ที่มีสานุศิษย์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งคิดว่าการมอบตัวเนี่ยจะเป็นหนทางที่จะแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนั่นก็คือว่า ให้ประกันตัวออกมาต่อสู้คดีแต่เนื่องจากว่า จิตใจโดยจิตใจแล้วธัมมชโยเองไม่พร้อม นะครับท่านเป็นศิลปิน แล้วถ้าใครอยู่ในวัดพระธรรมกายจะทราบว่าท่านเปลี่ยนใจได้วันละ100 ครั้ง นะฮะเพราะงั้นเวลาเจอเห็นมีแพทย์มาปุ๊บก็เลยตกใจเลยเมื่อวานนี้ที่หนีนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับอาการเกิดขึ้นเพราะว่า มีรู้ว่ามีหมอมาเขาจะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ป่วยจริง
ส่วนการขอหมายค้นวัดพระธรรมกายขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันจาก ดีเอสไอ นะครับว่าจะดำเนินการหรือไม่แต่เบื้องต้นพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีรัมรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าการเข้าไปจับพระธัมมชโยหรือว่าการต้องใช้กำลังเข้าไปตรวจค้นนั้นต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะพนักงานสอบสวนและอัยการซึ่งเป็นคณะกรรมการร่วมทำงานกันนะครับ ทางด้านของนายชาญชาวชยานุกิจปลัดกระทรวงยุติธรรมระบุว่าการจับผู้ต้องหาตามหมายจับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับว่าหากจับมาดำเนินคดีจะมีประโยชน์ต่อการสอบสวนหรือไม่รวมทั้งหากจับผู้ต้องหามาแล้วเกิดความวุ่นวายก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปจับกุมนะครับแต่ให้ส่งสำนวนและพยานหลักฐานที่สืบได้จากบุคคลอื่นให้อัยการพิจารณาและส่งฟ้องต่อศาลได้ตามปกตินะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นไม่ถือว่าเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ ช่วงบ่ายวันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะมีการแถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินคดีรวมทั้งขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยนะครับโดยการแถลงนั้นคาดว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของ ดีเอสไอ เข้าร่วมการแถลงข่าวด้วยครับคุณจตุรงค์คุณมณีนาถครับ
ค่ะ